สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช โดยศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ MTEC นะครับร่วมกับบริษัท CP ALL จำกัดมหาชน โดยบริษัท CP Food Lab จำกัดหน่วยงานวิจัยอาหาร บริษัท CP RAM จำกัดได้ลงนามความร่วมมือทางวิชาการในการพัฒนานวัตกรรมบรรจุภัณฑ์อาหารที่ใส่ใจผู้บริโภคและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและยังสามารถต่อยอดผลงานไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารได้เพื่อยกระดับขีดความสามารถของประเทศไทยนะครับให้กลายเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมอาหารของภูมิภาคเอเชียที่อาคารกลุ่มนวัตกรรม 2 Tower C อุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย โดยมีคุณสุวิภาวรรณสาทบผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช ในฐานะผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย สวทช ให้เกียรติกล่าวต้อนรับทั้งสองหน่วยงานพร้อมกันนี้ยังมีทีมวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์พลาสติกกลุ่มวิจัยกระบวนการทางวัสดุและการผลิตอัตโนมัติผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของสององค์กรร่วมเป็นสักขีพยานนะครับโดยความร่วมมือดังกล่าวครอบคลุมในเรื่องการวิจัยและพัฒนาบรรจุภัณฑ์พลาสติกสำหรับใส่อาหารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขณะที่ดร.จุลเทพขจรชัยกูลผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติหรือ MTEC กล่าวถึงความร่วมมือครั้งนี้ว่านับเป็นโอกาสที่ดีที่ทาง MTEC ในฐานะศูนย์วิจัยแห่งชาติที่มีทีมวิจัยมีความชำนาญการด้านวัสดุศาสตร์นำองค์ความรู้ด้านโพลิเมอร์ชั้นสูงไปใช้ในการวิจัยและพัฒนาบรรจุภัณฑ์พลาสติกสำหรับใส่อาหารที่มีความปลอดภัยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมร่วมกับบริษัทเอกชนเพื่อผลักดันการใช้บรรจุภัณฑ์สีเขียวได้จริงในอนาคตอันใกล้นี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมนะครับ
คือเบื้องต้นในชุดโครงการวิจัยเนี่ยที่เราทำคือว่าเราพัฒนาสูตรพลาสติก ที่เราดูแล้วว่าน่าจะมีสมบัติ ต่างๆ ความร้อนความเย็นขณะอันหนึ่งที่เราแฝงไว้คือว่าต้องมีความแข็งแรงเพียงพอ ไม่ว่าจะในการจัดเก็บ การเคลื่อนย้ายต่างๆ นอกจากตัวสูตรพลาสติกแล้วก็จะต้องมีกระบวนการกรรมวิธีการขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ในโครงการระยะแรกเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องนี้เป็นหลัก เพราะแน่นอนเราไม่ต้องการสร้างภาระเพิ่มเติมให้ผู้บริโภคปลายทาง แล้วอย่างที่บอกไปตรงนี้จะไม่ใช่เป็นแค่นวัตกรรมสำหรับประเทศไทยสำหรับ CP MTEC จะมีโอกาสเป็นระดับโลก เรามีโอกาสที่จะขายเทคโนโลยีไปให้กับ ผู้ ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆ ต่อไปได้ก็คือมีส่วนช่วยในการสร้างสังคมสีเขียวต่อไปได้นะครับ
โดยที่นายวิเศษวิสิทธิ์วินยูกรรมการบริหารบริษัทมหาชนจำกัด CPALL ได้เปิดเผยว่าทาง CPALL และบริษัทย่อยนั้นยังคงมีความมุ่งมั่นนะครับในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมความร่วมมือในการวิจัยพัฒนาบรรจุภัณฑ์จากพลาสติกสำหรับใส่อาหารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายการส่งเสริมกระบวนการผลิตเพื่อลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมครับ
จริงๆ โครงการนี้เป็นโครงนี่เรากำลังเริ่มต้นนะครับ จริงๆ แล้วโครงการนี้เรามีแผนไว้ค่อนข้างยาว แล้วก็เริ่มตั้งแต่เริ่มจะหาวัสดุนะครับ จากวัสดุเราก็ต้องมาแปลงเป็นภาชนะนะครับ ในภาชนะเราก็ต้องทดลองนะครับว่าใช้กับสภาพที่เย็นไปสู่สภาพที่ร้อนเนี่ยได้ด้วยสถานะแบบไหนนะครับ ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งนะครับ ที่จะทำการวิจัยและก็ทดลองใช้ด้วยนะครับ
สำหรับความร่วมมือในการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารรักโลกที่มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนั้นนับว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจหลักสำคัญนะครับโดยสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติในการส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆสนับสนุนทำวิจัยและพัฒนาในภาคเอกชนเพื่อยกระดับเทคโนโลยีการวิจัยและพัฒนาองค์กรภาคอุตสาหกรรมและธุรกิจซึ่งความร่วมมือครั้งนี้ทางอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยพร้อมจะประสานความร่วมมือของทั้งสององค์กรระหว่างศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ MTEC กับบริษัท CP Food Lab จำกัดหน่วยงานวิจัยอาหารบริษัท CP RAM จำกัดเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของภาคเอกชนที่ถือเป็นการขับเคลื่อน BCG โมเดลในรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่ที่จะทำให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดนั่นเองครับ